สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยออนไลน์กับครูอิ๋วนะคะ วันนี้เราจะมาศึกษาเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้กันนะคะเด็กๆ ทบทวนเรื่องความหมายของคำควบกล้ำกันหน่อยนะคะเด็กๆ คำควบกล้ำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ประสมสระเดียวกัน และอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวกล้ำกัน ชนิดของคำควบกล้ำนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสองชนิด ได้แก่คำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้กันค่ะเด็กๆ คำควบกล้ำไม่แท้หมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ประสมสระเดียวกัน แต่เวลาที่เราอ่านออกเสียงนะคะเราจะอ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้น ไม่อ่านออกเสียงพยัญชนะตัวควบ ซึ่งในที่นี้จะมีเพียงตัวเดียวเท่านั้นก็คือรอเรือค่ะ ในการสังเกตคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ เราจะสังเกตที่พยัญชนะตัวหน้า และพยัญชนะตัวควบค่ะ พยัญชนะตัวหน้าของคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ มีเพียงห้าตัวเท่านั้นนะคะเด็กๆ ได้แก่ จอจาน ซอโซ่ สอศาลา สอเสือ และทอทหารค่ะ ส่วนพยัญชนะตัวควบนะคะ มีเพียงตัวเดียวเท่านั้น ก็คือรอเรือค่ะ การอ่านคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ แบ่งออกเป็นสองลักษณะง่ายๆดังนี้เลยค่ะเด็กๆ ถ้าพยัญชนะตัวหน้านะคะ ได้แก่จอจาน ซอโซ่ สอศาลา และสอเสือนะคะ นำมาควบกับรอเรือนะลูก ในการอ่านอ่านออกเสียงแค่พยัญชนะตัวหน้าเพียงตัวเดียว และเราจะไม่ออกเสียงรอเรือเด็ดขาดนะคะเด็กๆ ส่วนทอทหารนะคะ เมื่อนำมาควบกับรอเรือ จะมีความพิเศษ คือเราจะไม่ออกเสียงทั้งทอทหารและรอเรือค่ะเด็กๆ แต่เราจะเปลี่ยนเป็นออกเสียงซอโซ่แทนนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างของคำควบกล้ำไม่แท้กันค่ะจอรอ คำควบกล้ำไม่แท้จอรอจะมีใช้เพียงคำเดียวในภาษาไทยนะคะเด็กๆ จริง อ่านว่า จริง เด็กๆลองสังเกตนะคะ ตรงตัวสีม่วง จริง เราควบกล้ำจอจานกับรอเรือ แต่เมื่อเราอ่านออกเสียง เสียงของรอเรือนั้นไม่มีเห็นไหมคะเด็กๆ คำควบกล้ำไม่แท้ซอรอ ก็มีใช้เพียงคำเดียวในภาษาไทยเช่นกันค่ะ คือคำว่า ไซ อ่านว่า ไซ เราจะอ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้น และไม่ออกเสียงรอเรือค่ะ สอรอ ศรัทธา อ่านว่า ศรัทธา สอรอ สร้าง อ่านว่า สร้าง ต่อไปเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ทอทหารกับรอเรือนะคะ ทอทหารเมื่อนำมาควบกล้ำกับรอเรือนะคะ จะมีลักษณะการอ่านแตกต่างจากคำข้างต้น เพราะเราจะไม่อ่านออกเสียงทั้งทอทหารและรอเรือ แต่เราจะเปลี่ยนเป็นเสียงสอโซ่นั่นเองค่ะเด็กๆ คำควบกล้ำไม่แท้ทอทหารรอเรือ ทราย อ่านว่า ทราย เด็กๆสังเกตที่ตัวสีส้มนะคะ ในรูปของการเขียนนะคะ เราเขียนเป็นคำควบกล้ำทอทหารรอเรือ แต่เวลาเราออกเสียงนะคะ จะกลายเป็นเสียงของซอโซ่ค่ะ สุดโทม อ่านว่า สุดโทม อินทรีอ่านว่า อินทรี พุทธา อ่านว่า พุทธา เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ครูอิ๋วก็ขอฝากไว้เช่นเคยนะคะว่าภาษาไทยไม่ยากอย่างที่คิด เปิดใจสักนิด แล้วมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ